สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆนะครับผมในการขึ้นเกมนะครับทุกคนนะ ทุกแบบเลยครับผมเป็นทุก แผนทุกโค้ดเลยนะครับ เทคนิคนี้มันใช้ได้จริงๆนะครับใน Division หรือว่าเกมออนไลน์หรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันคือการชิ่งหนึ่งสองนั่นเองนะครับทุกคนนะ ง่ายมากครับผมถ้าแบบใครยังแบบไม่ค่อยเซียนหรือว่าใครที่แบบไม่เป็นเลยนะครับ มาดูผมได้เลยนะฮะเปิดบอกเลยว่าประโยชน์แน่นๆครับผม แต่ถ้าใครเซียนแล้วก็มาดูผมกันได้นะครับเผื่อแบบบางอย่างอาจจะยังไม่รู้กันนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมออนไลน์แล้วครับผม let's go
A few moments later.
นี่ครับทุกคนเราจับคู่ติดแล้วผมไปฮะไปลุยกันเลย ว่าเราเจอดีไหนนะครับ คู่จับไปเถอะมาครับผมจะดีๆกันนะฮะโอเคเจอซิโก้ด้วยเป็นไงล่ะ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับผม มาครับผมมาครับ โอเคครับผมนี่ผมจัดทีมมาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นอย่างแน่ชัดแน่ใจเลยผมว่าการชิ่งหนึ่งสองครับผมแบบ หล่อๆเท่ๆอ่ะอืม แบบชิ่งแทงออกข้างชิ่งให้ตัวหน้าเป้าเราเล่นนะผมมันเป็นยังไงนะครับชิ่งได้หลายรูปแบบนะเดี๋ยวเราดูกันในเกมออนไลน์ทีเดียวเลยนะครับผม นี่ครับที่ผมมาอ่ามาสอนในเกมออนไลน์นะครับเพราะว่าอยากให้เห็นชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวผมโอเคครับทีมประมาณนี้นะครับผมอยากเห็นชัดเจนนะครับว่าในเกมออนไลน์มันก็เล่นได้นะครับประมาณนี้ฮะไป let's go ลุย
A few moments later.
นี่ครับทุกคนเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเขาเป็นคนเคลียร์นะฮะ เกมออนไลน์นะครับไป let's go ครับผม แทงฮะ ตัวนี้เออโหตอนที่ผมบอกนะว่าผมจะสอนเรื่องการดักบอลอย่างละเอียดผมยังไม่สอนเลยนะ <laughs> ขออภัยขออภัยนะผม ตอนนี้การดักบอลมันก็ยังไม่ได้ดีมากนะไปครับผมนะดูการชิ่งของผมนะ เนี่ยดูวีล่าไปแล้วครับผมผมชิ่งออกข้างพอส่งไม่ได้ครับทุกคนออกข้างครับผมผมช้าฮะผมช้าเองนะอันนี้คือข้อผิดพลาดของผมนะครับผมผมช้านะ การชิ่งมันต้องไม่ช้านะครับทุกคนจังหวะชิ่งต้องแบบรีบส่งส่งเลยนะฮะถ้าช้าคือมีโอกาสที่เราจะโดนแย่งเยอะผม เนี่ยถ้าเขาช้าเขาโดนนะเห็นปะเขาช้าเขาโดนแน่นอนฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย การของฝากครับหนึ่งสองครับทุกคนดูนะดูนะ ดูว่าผมดูครับไปแล้วครับเห็นไหมตัวผมชิ่งฮะผมชิ่งผมตบกลางนะครับทุกคน เนี่ยผมผมข้างฮะข้างหลุดเรียบร้อยฮะเห็นปะ ดูดินี่คือตามสูตรเลยทุกคนตามสูตรเลยนะฮะแล้วก็เป็นประตูครับผมนี่ครับ ตามสูตรของผมเลยครับ คือเวลาเราก่อนเล่นนะครับเราต้องมองนักเตะของเราก่อนนะครับเพราะอันนี้คือเรามองเห็นเต็มสนามถูกเลยไหม มันไม่เกี่ยวกับบอลชีวิตจริงนะผมบอลชีวิตจริงเรารู้ฮะว่าเราเซนเราแทงตรงไหนถูกแล้วถูกปะ มันเกี่ยวเหมือนกันนะครับถ้าแบบเราแบบเตะบอลในชีวิตจริงเป็นหรือว่าแบบมีเซนส์ดีอ่ะ มันเกี่ยวฮะเพราะเราจะรู้แบบว่าการส่งบอลไหนมันดีสุดว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่เราเห็นเต็มสนามฮะในเราในการที่เราเล่นเกมนะเราสามารถเห็นได้กว้างกว่าเราจะรู้ว่าเฮ้ยตัวไหนมันวิ่งตำแหน่งไหนมันวิ่งให้เราแบบส่งได้ให้เราชิ่งได้ประมาณนี้ครับผม จริงๆนะ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับผมที่ผมอยากจะบอกนะครับ นะฮะไปต่อ ความรู้เน้นๆเลยนะฮะถ้าแบบไม่อยากให้ใครกดกอข้ามนะครับผม เพราะว่าช็อตบางช็อตเล็กๆมันอาจจะมีความรู้แทรกอยู่ด้วยนะครับ นะฮะช็อตไหนที่ผมพลาดผมผมผมก็จะบอกทุกอย่างนะฮะ ช็อตไหนที่ดีก็จะบอกครับผมอยากให้ดูกันให้เต็มคลิปนะครับ นะฮะฝากกลางครับผมออกข้างครับไป ชิงหนึ่งสองครับไปแล้วครับเนี่ยออกฮะเมสซี่ผมหลุดแล้วเรียบร้อยครับผม นี่คือเขาเข้าพูดครับผมเขาพลาดฮะพลาดมาหันเลย ผมปั่นโค้งครับโอ้โหไม่ได้ครับทุกคน ดีนะผมฝากนี่ปุ๊บแล้วดูทันนี่ผมนะทันนี่ฮะ โอ้โหส่งผิด ส่งผิดทุกคน นิ้วไม่ตรงอ่ะนิ้วตัวซ้ายเนี่ยเห็นปะที่ผมบังคับอ่ะเวลาผมกดส่งผมต้องแบบเอานิ้วให้ตรงๆนะฮะมันยากทุกคน เวลาแบบมันอยู่ใกล้กันนะครับเพราะนิ้วผมมันใหญ่ไง นิ้วโป้มันใหญ่นะเว้ยไม่ใช่เล็กๆส่งมาที่ต้องส่งเบี้ยวฮะแบบนี้แหละโอ้ส่งเบี้ยวเนี่ยของจริงส่งติดเขาด้วยข้างฮะ ผมดักโอ้โหดักเกินทุกคนดักเกินครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์สวยฮะ พี่ผมดักเกินทุกคนเห็นปะ ผมดักเกิน มันไม่ถึง แต่เขากลาง รอมงฮะทุกคนรอมงครับผม เปิดเถอะเพื่อน รออยู่นะ แล้วเมสซี่หลับยัง <laughs> หลับแล้วฮะอันนี้เขาบอกเลย โอเคเปิดละผมเคลียร์มงเคลียร์มงเคลียร์สวยน้อง เข้าบอลน้องเข้าบอลเข้าบอลโอเคไม่โดนฮะ เล่นต่อเพื่อนเล่นต่อเร็วเล่นต่อเร็วเร็วเร็วเกมเร็วครับผม เฮ้ยโยนมาไม่ดีเด็กเก็บบอล แม่งช้าด้วย เล่นหมดอ่ะ เก็บบอลเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตบให้ด้วยแค่นั้นแหละของจริงอยู่แล้วไปฝากครับผม ฝากข้างครับดูครับดูชิงหนึ่งสองนะฮะ ดูการชิงหนึ่งสองนะครับผม ดูการชิงหนึ่งสองนะครับ ดูการชิงหนึ่งสองนะครับดูการชิงหนึ่งสองนะครับนี่ฮะแค่นี้ครับทุกคน แค่นี้ครับผมทุกคนเห็นจังหวะนี้ไหมจังหวะตัวที่ประกบโรนลโดครับผมเขาเข้าพวดฮะแล้วเขาต้องไปเข้าอีกตัวหนึ่งที่ผมชิงไปคือเบคแฮม แล้วโดผมจะหลุดเลยครับผมมันคือการคล้ายๆแบบการส่งชิ่งกินตัวครับผมนะเล็กเล็กกินตัวแล้วกัน เพราะว่าไอตัวที่ประกบโรนัลโดอยู่นะฮะต้องแบบไป เข้าเบคแฮมนิดนึงอะแล้วจังหวะของฝั่งเขาจะเสียเสียเลยนะผมแล้วโดผมจะแบบมีช่องวิ่งเลยฮะดูดีๆนะเวลาชิ่งหนึ่งสองครับผม เดี๋ยวเทนผมชิ่งได้นะดูเทนนะเทนชิ่งเวลาจะขึ้นเกมลูกโหม่งครับผม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะ ชิ่งครับผมแล้วก็เปิดโหม่งเกมมิ่งครับ เรียบร้อยฮะ เห็นป่ะ เห็นไหมฮะ มันง่ายประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับผม แต่บางคนที่แบบอาจจะยังแบบไม่ได้เล่นจนเซียนหรือจนคล่องนะครับในการชิ่งครับผม ก็อาจจะแบบเอ่อเน้นในการส่งบอลส่งบอลเลียงจี้หรือว่าหาจังหวะยิงประมาณนี้นะฮะแต่ดูที่ผมก็มีประโยชน์มากๆเลยครับผมนะจริงๆครับผมผมก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่คือแบบเราทำจนเคยชินครับผมมันเลยแบบ เอ่อทำจนคล่องฮะมันเลยแบบดีนะมันเลยดีหลายๆหลายๆจังหวะครับผม จริงๆนะ นี่ครับผมเบอร์นั้นดูนะดูนะดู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 ฮะโดหลุดโดหลุดโดหลุดเรียบร้อยฮะ เนี่ยเขาเขาเข้าพวดทุกคนนี่คือข้อเสียผมของการเข้าพวดนะครับ ข้อเสียมหันต์เลยนะฮะของการเข้าพวดนะครับผม มหันต์เลยฮะยิ่งเจอคนเข้าพวดครับผมในการชิ่งจะดีขึ้นมากๆเลยครับทุกคนจริงๆครับ เจอคนเข้าพวดการชิ่งคือแบบสบายอะชิ่งคือแบบชิ่งหนึ่งสองแป๊บเดียวหลุดแล้วฮะแต่ถ้าเจอคนดักบอลเราต้องแบบอ่านลายการดักของเขานิดนึงนะครับผม อ่านลายการดักของเขานิดนึงนะ สมมุติเมื่อกี้โดใช่ป่ะ ผมชิ่งหนึ่งสองก็โดปุ๊บแล้วโดกำลังวิ่งไปแล้วเขาแบบไปวิ่งไปดักหน้าโดครับผมแนะนำให้ส่งเอ่อตัวนี้ฮะตัวเห็นปะ ตัวนี้ผมเป็นปุ่มพาร์ทที่แบบตรงตัวครับอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ใช่แบบแทงทะลุช่องนะ ส่งพาร์ทแล้วชิ่งอีกรอบหนึ่งฮะจะมีโอกาสหลุดสูงครับผม ลองดูนะ เดี๋ยวลองดูนะฮะถ้าแบบเขาดักผมนะเดี๋ยวผมลองให้ดู
Two added minutes has been indicated.
เดี๋ยวผมฝากครับนี่ฮะ ดักปะนี่ผมส่งคืนอีกทีนะฮะแล้วโดไปแล้วเห็นปะเห็นไหมโดไปแล้วฮะเห็นปะเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมฮะ แล้วอยู่ที่แบบเราจะทันหรือเปล่านะครับผม โอ๊ยอะไรอะ มั่วแล้ว นี่ครับส่งโดปุ๊บชิงหนึ่งสองแล้วอีกทีนึงแล้วก็ โดส่งกลับอีกทีนึงนะฮะมันจะเป็นการดีดตัวแบบให้ตัวประกบเราเข้าพวดของโดนะครับผมไปครับเราไปต่อกันครึ่งหลังเลยครับ let's go นี่ครับทุกคนเรามาในครึ่งหลังแล้วนะครับผมไปครับลุยต่อฮะ ออกซ้ายติดว่าติด
Number twenty,
<laughs> ติดนะทุกคนกลับมาก่อนวิล่า
Robert Lewandowski.
ใจเย็นผมนะหลักการดักบอลนะฮะก็ดูการดักบอลของผมไปด้วยก็ได้นะ
Coming on the field,
ถ้าแบบมันมีประโยชน์นะครับผม
number seventeen,
ไกลฮะยากหน่อยทุกคน
Ciro Immobile.
การปั่นครับบอกเลยว่าไกลยากนิดนึงครับผม
Number twenty-five,
เฮ้ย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 เอามายอง ใจเย็นลูกพ่อ
Pierre-Emerick Aubameyang.
นี่ฮะผมชี้ไงปะเห็นไหมไปแล้วขึ้นเติมแล้วเอาชิบหายละ ผมวัดโกเลยวัดโกเลยฮะวัดเลย โอ๊ยมันเอาวัดเลยฮะโดนยิง <laughs> โดนยิง เป็นไงฮะเมื่อกี้ก็ส่งพลาดเองนะครับผมส่งพลาดเองยังเห็นชัดเลยครับทุกคน พลาดอย่างมหันต์นะเมื่อกี้เอาจริง พลาดมหันต์จริงครับทุกคน พลาดคือพลาดเลยฮะเมื่อกี้ <coughs> ส่งครับผมไปครับ วิ่งมาครับแทงให้โดฮะโดโลว่างปุ๊บผมเอ้า ลืมบอลเหรอเพื่อน อะไรอะลืมบอลเฉย ลืมบอลเฉยฮะโดผมลืมบอลเฉย เนี่ยพอใหม่ฮะใหม่ครับผม ปึ๊บ ดีนะครับ เราเขาดักฮะเดี๋ยวเขาปวดหัวเองทุกคนนี่ส่งปุ๊บไปแล้วครับเห็นคาร์ลอสไหมเห็นคาร์ลอสไหมครับเห็นคาร์ลอสไหมครับเห็นคาร์ลอสไหมครับ เห็นคาร์ลอสไหมครับผมถามแค่นั้นพอ ไม่ดีฮะเปิดลึกไปหน่อย นะครับผมโอ้ยเสียงอะไรทุกคน โอเคฮะ ในการปลุกผมปลุกไว้เพื่อ มาครับทุกคนมาเราในเกมรับฮะ เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาลูกพ่อไม่เอาช้านะครับผมเห็นไหม การเลี้ยงบอลอย่าช้านะฮะผมฝากโด
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
ดูฝากโดปุ๊บตอน นี้ไปละตอนนี้ไปละเห็นปะ เห็นตอนนี้ไหมตอนนี้ดูดฮะ แล้วผมดึงช้าผมดึงช้าผมผมดึงช้าให้คาร์ลอสครับ อ้าวคาร์ลอสโดนดึงฮะดึงทีนึง ไม่ได้ครับทุกคนเกือบดีฮะเมื่อกี้เกือบดีนะ แต่เมื่อกี้ผมโดนเออแคมเบลดักครับเมื่อกี้เขาลากแคมเบลไปดักเลยนะครับถ้าใครเห็นชัดนะอ้าวแล้วไง โดนฮะโดนโดนช้าเห็นปะ จังหวะเขาเตะบอลพอดีฮะผมอ่านแล้วเมื่อกี้อ่านแบบเฉียบขาดจัดอะ แล้วอ่านเฉียบขาดนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายฮะถ้าเราอ่านเฉียบเฉียบขาดนะมงคูวิล่าแม่ง ตัววิล่าถึงก่อนทุกคนวิล่าถึงก่อนตัวชมด้วยไปถึงเรื่องน้องไปถึงน้องโหโดนหลอกฝากครับคือหลังครับโอ้โอ้มั่ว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  <laughs> ผมมั่วไฟฝาหนึ่งสองครับผม ฝากครับเอาจานใจเย็นครับทุกคนขึ้นเกมได้เลยตอนนี้ โดนเขาสอนบอลฮะโดนเขาสอนบอลอย่างเดียวทุกคน ใจเย็นใจอย่าเพิ่งสอนบอลผมใจเย็นน้องใจเย็นน้องอย่าอย่าเพิ่งสอนบอลใจเย็นน้องโดหลุดฮะโดหลุดครับผม ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ฮะเอาข้างไปเมสซี่หลุด โค้งโค้งครับ โอ้โหโค้งไม่ดีตัดโค้งไม่พอหรอเมื่อกี้ ฝาครับผมไปครับหลุดหลุดฮะเรียบร้อยโอ้แรงไปนิดนึงอ๋อ แรงไปนิดนึงฮะ มันเป็นมันเป็นจังหวะเบิ้ลจังหวะเดียวกันทุกคนครับผม การส่งก็จะแรงเบาก็แล้วแต่นักเตะนะ คาร์ลอตติ้งหนักอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวครับผม
Kylian Mbappe.
เปลี่ยนตัวเป็นเอ่อเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับทุกคน ย้ายมาแมนซีเรียบร้อยเลยฮะบอกเลยตึงๆฮะแหละ เราเอาเป็นลุงลูมแทนซานเน่ครับผมแล้วก็เอาเป็นเหยินครับผมแทนเดวิดเบคแฮมครับผม <laughs> โอเคครับไปครับไปลุยกันต่อครับผม let's go นี่ครับทุกคนมาต่อฮะ ต่อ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 ประตูเขาเป็นมานูเอลนอยเออร์นะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน บอกเลยว่าฮาแลนด์ผมได้เฉิดฉายฮาแลนด์นะครับเออเรากดยิงแค่หลอดเขียวก็โหดเลยนะฮะดูผมยิงโชว์แล้วกัน อ่าเปิดดีกว่าเปิดโมงดีกว่าทุกคนเปิดโมงให้แมสซี่โมงโคตรรั่วเลย <laughs> โอ้ยโมงเกือบตรงกรอบ โคตรรั่ว ฮาแลนด์จริงๆเท้าซ้ายเขาเปิดตรงอยู่นะแต่เมสซี่มันตัวเตี้ยฮะเรื่องการกระโดดจ้ำเรื่องการอะไรมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม แต่แต่แต่ถ้าเมื่อกี้เอาฮาแลนด์กับหรือว่าโดนะครับมาลองเบรกกับฟันไทน่าจะจะไหวอยู่นะ น่าจะมีโอกาสหม่งตรงกรอบอยู่นะฮะ เข้ากรอบก็มีโอกาสเข้าสูงนะครับทุกคน การหม่งตรงกรอบนะ เรียบร้อยฮะเอ้าไม่ถึง เนี่ยเอาเอามายังครับผมทำทางฮะดูผมหลักรอละ ดึงครับทุกคนดึงฮะเขาเรียกว่าดึงเห็นปะ นี่ก็คือเราดึงลายเอ้าชิบหายแล้วส่งพลาด นี่ผมดึงลายนะครับทุกคน สวยครับ ดึงลายฮะจะทำให้เอ่อตัวปีกเขาเติมสูงไม่ได้นะครับผม ตอนแรกเราดึงลายลงมาไง ไปครับเปิดฮะตรงปะสวยอุ้ย เมื่อกี้ตรงนะฮะบอกก่อนโดนวิล่าวีเอล่า น้องวิล่าน้อง
Two added minutes has been indicated.
เออขอเชิญหน่อยขอเชิญหน่อยฮาแลนด์พี่จะเฉิดน้อง ฮาแลนด์พี่เฉิดน้องฮาแลนด์พี่เฉิดน้อง โอ้โหเปล่าละฮาแลนด์ไม่เฉิดเลย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะครับ ทุกคนนะฮะบอกเลยก็สาระหลักๆก็อยู่ในตอนครึ่งแรกนะฮะหลักๆเลยครับผมอ๋อการยิงประตูมันขึ้นได้จะขึ้นแรกนะครับผมแต่ครึ่งหลังก็มีอยู่นะ มีการขึ้นหลายๆช็อตนะครับทุกคนนะว่าการชิ่งมันเป็นยังไงให้หลุดนะครับผม
Are available from
จะประมาณนี้นะฮะแหละเราจะไปคุยกันต่อฮะ เดี๋ยวผมที่ผมมาสอนทุกคนวันนี้ ก็จะเป็นการ ชิ่งหนึ่งสองครับผมเป็นเรื่อง basic เลยนะฮะแต่ที่ผมมาบอกในเกมออนไลน์มันมีประโยชน์มากกว่า ที่บอกเฮ้ยอันนี้มันคือ basic นะอันนี้คือการชิ่งหนึ่งสองเฉยๆนะไม่ใช่ครับผมเกมออนไลน์ถ้าใครได้มาดูคลิปผมตอนนี้จริงๆอ่ะจะรู้จะเห็นชัดเจนด้วยว่าแบบเฮ้ยจังหวะไหนมันควรชิ่งได้วะ จังหวะไหนมันทำได้บ้างวะอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วจังหวะแบบเราเล่นออนไลน์ถ้าเขาแบบเข้าพวดอย่างนี้เราควรทำยังไงถ้าเขาดักบอลเราควรทำยังไงนะฮะ มันคือแบบจะเห็นภาพจริงมากกว่านะครับทุกคนนะก็คือแบบคล้ายๆเราเล่นเองคล้ายๆแบบเป็นประสบการณ์มากกว่านะครับผม เอาจริงประสบการณ์กับความรู้ฮะประสบการณ์สำคัญกว่ามากๆครับผม เพราะประสบการณ์ก็ก็คือความรู้นั่นเองนะครับแต่เราได้ทำจริงฮะเราจะกล้าทำในครั้งต่อไปถ้าเราผิดพลาดหรือเราทำได้ครับผมแต่ความรู้เรายังไม่เคยลงมือทำฮะเราแค่มีความรู้เฉยๆนะครับถ้าเรามีทั้งสองอย่างความรู้และประสบการณ์บอกเลยว่าฝึกไม่นานฮะเก่งขึ้นแน่นอนครับผม อ่าถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์จาก ผมนะครับผมเป็นประโยชน์กับผมเอ้ยอะไรนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากทุกคนที่เข้ามาดูนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน คลิปหน้านะครับอยากให้ผมลองทำอะไรสอนอะไรหรือว่าทำคลิปแบบไหนลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วฝากเพจ stream หน่อยนะครับผม stream เป็นเอ่อเกม ไฟว์ เอ็ม นะครับ จี ที เอ วี นะผมมาดูกันได้นะฮะใน story แก๊งนะครับผม หรือว่าแบบเกรียนๆนะครับมาดูกันได้นะครับผมแล้วเจอกันนะฮะเพจ Facebook KAMPON X9 เหมือนใน YouTube นะฮะ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ